ครับ สวัสดีครับพบกับผมวิวชัยเซอร์เวย์นะครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำการใช้งาน แอป เซอร์เวย์ บอย P6 นะครับ เป็นสูตรที่ 37 นะครับ ครับขั้นต้นก็คลิกเข้าแอปนะครับ แล้วกด next ครับ มาหน้าเมนูที่ 2 นะครับ ตอนนี้มาถึงสูตรที่ 37 นะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณง่ายๆครับ
กาแฟไหม
ก็ ป้อนค่าพิกัด 2 จุดนะครับ ก็ป้อนค่า XYZ นะครับ 2 จุดนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นกับจุดท้ายนะครับ
แม่เก๋
ครับ แล้วคลิกคำนวณครับ
เดี๋ยววันที่หกหนู
ก็จะได้ค่าต่างนะครับ
เดี๋ยววันที่หกหนูขึ้นรถตู้ไปนี่แต่ว่าก็เอาธรรมะเก๋
ค่าต่าง x y z นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่ากลางนะครับ ค่าระหว่างจุดสองจุดนะครับ ก็คือจะเป็นค่าเฉลี่ยหรือว่าเป็นค่า กลางก็ได้นะครับ ในสูตรนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ สูตรนี้ ครับสำหรับการใช้งานก็ จบเท่านี้ครับ สูตรที่ 37 ครับ ขอบคุณครับ